ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนี่ครับเวลาทำเสร็จแล้วกุญแจจะต้องแบบเสมอกันทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับเสียบด้านไหนก็ต้องเหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็ใส่ นี่ครับมันจะไขได้ครับ ก็ไขได้ เราก็ประกอบฝา ฝาครอบ แจกเขา ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมครับ อ้าวสลักหาย นี่ครับสลัก แล้วก็ตอกเข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับแค่นี้ก็เรียบร้อย ช่างมันว่าไขได้ครับ พูดถึงกุญแจดอกเนี้ยมันเป็นสวิตช์กุญแจที่ไขตัวหน้าอยู่นะครับ ไขได้แต่ว่ามันไขข้างหลังไม่ได้คือ กุญแจเหมือนข้างหน้าเปลี่ยนมาใหม่ แล้วกุญแจตัวเนี้ยมันเป็นของเก่าติดรถมาครับแล้วเรามาทำให้มันไขได้ ก็คือต้องทำแบบนี้ครับ นี่ครับ แต่ร่องกุญแจจะต้อง เสียบเข้าได้ก่อนนะครับถึงจะทำได้ถ้ากุญแจเสียบเข้าไม่ได้ก็คือจะทำไม่ได้ ครับผม นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับก็เดี๋ยวเก็บ รายละเอียดเคาะฝานี่ให้มันเหมือนเดิมสักหน่อยครับนี่ที่เราง้างออก พอเคาะเสร็จแล้วก็เสร็จครับประกอบได้เลย ครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับก็จะเหลือ